งานนี้มีช็อกค่ะแอนนาทีวีพูลกินยาปลิดชีพทำร้ายตัวเองเมื่อเดือนก่อนจริงหรือ ต้องบอกว่าทางด้านของแอนนาทุกคนคงจะรู้จักคุณน้ากันดีนะคะเธออยู่สังกัดทีวีพูลค่ะ สำหรับเจ้าตัวแม้จะไม่ได้เป็นพนักงานสังกัดเดิมมานานกว่า10ปีล่าสุดเปิดใจค่ะกับเรื่องราวนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นอุทาหรณ์เคยคิดสั้นเมื่อเดือนที่ผ่านมาเหตุหยุดยาซึมเศร้าเองแอนนานั้นมีเรื่องนึงที่หลายคนไม่ทราบเมื่อเดือนเมษายนเราเพิ่งจะคิดสั้นจากภาวะติดยาเสพติดเราเป็นคนติดยาจิตเวชแล้วเราเองก็เลิกเองไม่กินยาเราเข้าใจว่าไม่ได้เป็นแล้วและเรารู้สึกว่าไม่เป็นก็ไม่ต้องกินเวลาน้องๆเอายามาให้ก็กินบ้างไม่กินบ้างใช้วิธีฉีดตัวอื่นที่เป็นยาเสพติดฉีดเข้าเส้นเลยมันเป็นยาแก้ปวดก็ไปตามคลินิกต่างๆแล้วเราปวดนั้นปวดนี่จริงๆเราไม่ได้ปวดแต่เราไม่รู้ว่าเราติดยาเสพติดหรือเป็นยาเสพติดอย่างหนึ่งแล้วจากที่เราทำงานได้ปกติตอนเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นมาเราทำงานไม่ได้ไม่มีฟีลลิ่งในการทำงานไม่เคยรู้ว่าชีวิตจะพลาดขนาดนี้จนสุดท้ายมีนาคมเริ่มดาวมากเมษายนอยู่ไม่ได้แล้วเรียกได้ว่าทำร้ายตัวเองก็ได้โดยไม่รู้ตัวเลยนะโดยไม่รู้ว่าตัวเองทำไปก็คือให้น้องไปซื้อพารามาบอกให้ทุกคนในบ้านกลับบ้านหมดเลยรู้สึกเบื่อหน่ายโลกไม่มีความสุขซื้อพารา30เม็ดมีของเดิมอยู่ประมาณ25เม็ดยานอนหลับอีกรวมๆแล้วก็เกือบ100เม็ดปรากฏว่ามันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะไม่เป็นอะไรพูดง่ายๆคือเราเข้าสู่วงการการติดยาแก้ปวดโดยไม่รู้ตัว เราก็จะบอกหมอว่าเราปวดนั่นปวดนี่เพื่อให้ฉีดยาพอฉีดเสร็จก็จะเคลิบเคลิ้มแต่เราไม่รู้ว่ามันคือยาเสพติดเพราะว่าเราถามคนอื่นก็บอกว่าไม่ใช่ยาเสพติดนะแต่มันคือการติดยาแก้ปวดก็มีภาวะจิตตก ซึ่งก็เป็นอาการดิ่งด้วยดาวด้วยบอกตอนนี้คือต้องเพิ่มจิตเวชแต่กลับมาสดใสเหมือนเดิมจนกลายมาเป็นข่าว28เมษายนก็คิดสั้นแรงสุดก็คือกรีดที่แขนตอนนั้นไม่รู้ว่าทำอะไรไปแต่รู้สึกแล้วว่ามันอยู่ไม่ได้มาลนลานจากนั้นงานอะไรเราก็ทำไม่ได้เลยเพิ่งมาดีประมาณ 29-30 พอหายก็ไปวัดก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่แอนนาเธอเปิดเผยแล้วค่ะ